เรื่องราวของสาวสู้ชีวิตที่นวงกุดแบบสุดๆ จนกระทั่งโชคชะตาเล่นตลก ส่งผู้ดีตีนแดงที่กำลังจะสิ้นใจมาวางไว้ตรงหน้า งานนี้เธอเลยตัดสินใจสวมรอย ยึดชื่อ ยึดประวัติ แล้วเนียนเข้าไปเสวยสุขในคฤหาสน์เศรษฐีแทนซะเลย แต่ก็อย่างว่าการขโมยชีวิตคนอื่นมาใช้แบบนั้น มันจะทำให้เธอสุขสบายได้ตลอดรอดฝั่ง หรือจะกลายเป็นนรกขุมใหม่กันแน่ เปิดเรื่องมาที่ปารีสปี 1941 ในบ้านมหาเศรษฐีหลังใหญ่โต เราจะได้พบกับเนลี่ สาวใช้หน้าใสวัยกำลังน่ารัก ที่กำลังทำหน้าที่รับใช้คุณหญิงคุณชายตามปกติ แต่ความซวยมันเริ่มตรงที่ความสวยดันไปสะดุดตาไอ้คุณชายหื่นกามเขาให้ พี่แกคงเห็นสาวใช้ตัวเล็กๆ แล้วของขึ้น เลยหาจังหวะเข้ามาแตะอัง หวังจะงาบเธอซะดื้อๆ เนลี่ที่ไม่ได้เตรียมใจมาเจอไอ้หื่นในร่างผู้ดีก็ตกใจจนตัวโยน ร้องอุทานออกมาพร้อมกับทำกาแฟร้อนๆหกใส่เสื้อผ้าพวกมันเท่านั้นแหละครับ แทนที่มาดามเจ้าของบ้านจะด่าผัวตัวเองที่สันดานเสีย เธอดันหันมาด่าเนลี่ แล้วสั่งไล่ออกทันทีแบบไม่ฟังความเห็นใดๆ แน่นอนว่าอาชีพสาวใช้อย่างเธอเงินเดือนก็น้อยนิดเหมือนเศษตังค์พอโดนถีบหัวส่งแบบไร้เยื่อใยเนลี่พยายามอ้อนวอนเกาะขอบประตูแน่นจนนิ้วแทบหัก แต่พวกผู้ดีใจมดพวกนั้นไม่สนใจ แถมยังเรียกแม่บ้านมายื้อยุดฉุดกระชากลากเธอออกไปทิ้งข้างถนนอย่างกับขยะชิ้นหนึ่ง เนลี่ที่ทั้งเจ็บกายและเจ็บใจทำอะไรไม่ได้ นอกจากเก็บข้าวของอันน้อยนิดแล้วเดินจากไป เธอเอาเงินที่เหลือติดก้นถุงไปซื้อขนมประทังหิว และถึงแม้ตัวเองจะถังแตกแค่ไหน แต่หัวใจเธอก็ยังนางเอกพอที่จะแบ่งขนมให้เด็กกำพร้าข้างทาง ที่ดูจะอดอยากกว่าเธอหลายเท่า เวลาผ่านไปหลายวัน จากสาวใช้ในคฤหาสน์กลายเป็นคนจรจัดเต็มตัว เนลี่เดินโซซัสโซเซเข้าไปในย่านโคมแดง จนอดีตเพื่อนร่วมอาชีพทักว่า อ้าว สุดท้ายก็ต้องกลับมาขายตัวเหมือนเดิมเหรอจ๊ะ เนลี่รีบปฏิเสธเสียงแข็งว่าแค่เดินผ่านเฉยๆ แต่สายตาของเพื่อนเก่าที่มองมามันชัดเจนว่าเชื่อก็บ้าแล้ว ย่านนี้เป็นที่รู้กันครับ ถ้ามีผู้ชายเดินมาทัก นั่นหมายความว่าเขาอยากชวนไปจ้ำจี้เป็ดน้อยกันทั้งนั้นครับ แล้วเนลี่ก็ดันไปเข้าตาชายคนหนึ่งเข้า พี่แกเดินเข้ามาดุมๆ ทาบทามทันทีว่าว่างไหมจ๊ะ ไปหาที่จ้ำจี้กันดีกว่า แล้วภาพก็ตัดไป ตัดภาพมาที่เดือนกันยายนปีเดียวกัน สงครามโลกกำลังระอุ เนลี่ยังคงเร่ร่อนกินนอนตามซอกตึกหิวโซไปวันๆ ขณะที่เจ้าหน้าที่กาชาดเดินแจกใบปลิวรับสมัครอาสาสมัครพยาบาลกันให้ว่อน เราจะเห็นเนลี่ในสภาพมอมแมมนั่งอ่านหนังสือเงียบๆอยู่หลังตึกท่ามกลางฝูงคนไร้บ้านที่นิสัยเสียพอกัน คนพวกนั้นหาเรื่องกลั่นแกล้งเธอขับไล่ไม่ให้นอนตรงนี้ แถมยังปาหนังสือรักของเธอทิ้งแบบไม่ใยดี จังหวะนั้นเองเจ้าหน้าที่กาชาดสาวเดินผ่านมาเห็นเข้าพอดี เลยช่วยเก็บหนังสือเล่มนั้นไว้ให้ พร้อมกับทึ่งเล็กน้อยที่เห็นเด็กสาวสภาพคลุกฝุ่นแบบนี้อ่านหนังสือดีมีรสนิยม เธอถามเนลี่ด้วยความสงสัยว่าหนังสือเล่มนี้ได้มาจากไหนล่ะ ผู้ชายให้มาหรอ เนลี่ตอบนิ่งๆว่าแม่ให้มา ได้ยินแบบนั้นเจ้าหน้าที่เลยมองเห็นแววว่าเด็กคนนี้มีความรู้เกินกว่าจะมานอนคลุกดินคลุกทรายให้เสียของ เลยชวนเนลี่เข้าหน่วยกาชาดไปช่วยงานพยาบาลในสนามรบมันซะเลย เนลี่ที่เบื่อการนอนข้างทางแบบสุดๆ ก็พยักหน้าตอบตกลงทันที พร้อมการันตีตัวเองว่าฉันทำงานหนักได้ และฉันก็ชอบทำงานด้วย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนลี่ก็ได้กลายมาเป็นหน่วยปฐมพยาบาลแนวหน้าในค่ายสนามรบฝั่งตะวันตก นอกจากการทำแผลแล้วเนลี่ยังมีอีกหนึ่งความสามารถ คือการอ่านจดหมายจากครอบครัวให้ทหารฟัง เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ด้วยความที่เธอเข้าถึงอารมณ์ของตัวหนังสือทำให้ทหารที่ได้ฟังรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านไปชั่วขณะ หลังจากเสร็จภารกิจเธอได้คุยกับหมอ และได้พบกับหญิงสาวแปลกหน้าคนหนึ่งที่ทหารเพิ่งไปช่วยมาจากป่า เนลี่แสดงความเป็นมิตรด้วยการชวนสาวคนนี้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องนอนของเธอที่มีชุดสำรองอยู่บ้าง ก่อนจะโชว์เสน่ห์ปลายจวักจัดการทำอาหารให้คนเจ็บกิน ซึ่งแม้เสบียงจะจำกัดจำเขี่ยแค่ไหน แต่ฝีมือระดับอดีตสาวใช้คฤหาสน์ก็ปรุงออกมาได้รสชาติเลิศเลอ จนคุณหมอถึงกับออกปากชม กลางดึกคืนนั้นเองเนลี่ตามไปคุยกับสาวแปลกหน้าคนเดิม และมันก็ช่างประจวบเหมาะเหลือเกิน เพราะเธอเข้าไปช่วยสาวแปลกหน้าไว้ได้ทันเวลาจากการโดนทหารขี้หลีรวนลาม หญิงสาวคนนั้นแนะนำตัวว่าชื่อโรสจูไร และรีบออกตัวว่าเธอไม่ใช่สาวขายบริการนะจ๊ะ เธอเล่าว่ากำลังเดินทางลงใต้ไปพึ่งพิงเพื่อนสนิทของพ่อที่เป็นเศรษฐีนีผู้มั่งคั่ง เพราะครอบครัวเธอถูกกำจัด และตัวเธอก็โดนปล้นจนสิ้นเนื้อประดาตัวระหว่างทาง โรสเล่าความลับให้เนลี่ฟังหมดเปลือก ทั้งเรื่องบ้านเกิดที่สวิตเซอร์แลนด์ และเรื่องที่พ่อฝากฝังเธอให้ไปเป็นคนอ่านหนังสือให้หญิงชรา แลกกับการมีที่อยู่อาศัย โรสยังโชว์จี้สร้อยคอรูปพ่อที่เป็นของดูต่างหน้าเพียงชิ้นเดียว พร้อมกับขอบคุณเนลี่ที่ช่วยชีวิตไว้ โดยสัญญาว่าถ้าสงครามจบจะกลับมาหาแน่นอน แต่เนลี่ทำหน้าเซ็งๆ แล้วบอกว่าไม่ต้องมาหาหรอก เพราะเธอไม่มีบ้าน ไม่มีครอบครัว และไม่มีใครรออยู่ทั้งนั้น ชีวิตเธอคล้ายกับโรส ตรงที่ตัวคนเดียวมาตลอด พ่อแม่เสียไปหมดแล้ว ดีที่เคยทำงานบ้านคุณหญิงคุณนายใจดี ที่สอนให้เธออ่านออกเขียนได้ จนกลายเป็นคนรักหนังสืออย่างที่เห็น ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังปรับทุกข์กันอยู่นั้น เสียงวอสัญญาณเตือนภัยก็ดังระงมไปทั่วค่าย เนลี่รู้ทันทีว่ามัจจุราชกำลังมาเยือน เธอสั่งให้โรสหมอบลงและรีบดับเทียนทุกเล่มเพื่อพรางตัว ก่อนจะพากันหนีตายเข้าไปในหลุมหลบภัย ท่ามกลางเสียงระเบิดตุ้มตามที่ดังสนั่นหวั่นไหวจนแผ่นดินสะเทือน พอเสียงสงบลงเนลี่รีบตะเกียกตะกายขึ้นมาจากหลุมเพื่อตามหาหมอและพยาบาลคนอื่นๆแต่สิ่งที่ตามมาคือความว่างเปล่าทหารแถวนั้นบอกว่ารถพยาบาลเผ่นออกไปลาดตระเวนหมดแล้วจ้าทิ้งพวกเราไว้กลางทางนี่แหละ เนลี่วิ่งไปดูด้วยตาตัวเองเห็นท้ายรถเคลื่อนไปไกลลิบๆแต่พอยังไม่ทันจะถอนหายใจเสียงระเบิดภาค2ก็ดังขึ้นอีกรอบเธอมุดกลับเข้าไปดูโรสอีกทีคราวนี้งานเข้าของจริงพอโรสนิ่งเป็นหินไม่มีการตอบสนองใดๆเนลี่พยายามจะปฐมพยาบาลแต่พอพลิกดูที่ท้ายทอยเท่านั้นแหละเลือดนองอย่างกับเปิดก๊อกเนลี่ลองจับชีพจรดูอ้าวเรียบร้อยครับพี่โรสแกไปเฝ้ายมบาลแล้ว ในจังหวะที่เนลี่กำลังยืนอึ้งอยู่นั้นสายตาก็เหลือบไปเห็นจดหมายที่ร่วงลงมาเธอเลยถือวิสาสะเปิดอ่านดูเนื้อความในนั้นคือพ่อของโรสเขียนถึงเพื่อนเก่าฝากฝังให้ช่วยดูแลลูกสาวหน่อยสรุปสั้นๆคือนี่ลูกสาวฉันเองนะฝากด้วยจังหวะนี้เองที่สมองของเนลี่ทำงานไวปานแสงถึงแผนการสวมรอยเป็นโรสเธอถอดชุดพยาบาลออกแล้วสลับชุดใส่ของโรสทันทีส่วนเสื้อผ้าเก่าก็ซ่อนไว้มิดชิดกะว่าจะล้างกระดานชีวิตใหม่หมด แต่ปัญหาคือสร้อยคอที่มีจี้รูปพ่อโรสนี่แหละเลือดมันเปื้อนเต็มมือจนถอดยากถอดเย็นเธอเลยใช้แรงกระชากจนขาดกระเด็นแล้วโยนเข้ากองไฟแต่ยังไม่ทันจะไหม้ดีเสียงกำลังพลทหารพยาบาลชุดใหม่ก็เคลื่อนเข้ามาใกล้เนลี่กลัวว่าจี้จะไม่ไหม้เลยเอามือไปล้วงดึงออกมาจากกองไฟทำให้มือของเธอโดนลวกจนพองเป็นแผลเวอะพอพวกทหารมาถึงเห็นสาวสวยแปลกหน้ายืนงงๆอยู่คนเดียวก็ถามทันทีว่าเฮ้ยเธอเป็นใครมาจากไหนจากนั้นแผนการสวมรอยระดับออสการ์จึงเริ่มขึ้น เนลี่ตีหน้าซื่อบอกว่าหนูเป็นสาวสวิสค่ะกำลังจะไปเมืองแนซี่ไปหาเพื่อนคุณพ่อพร้อมกับชี้ไปที่ศพโรสแล้วใส่บทผู้โชคร้ายให้ว่านางพยาบาลคนนี้ช่วยหนูไว้แต่พี่แกสิ้นใจไปแล้วค่ะพี่เหลือหนูคนเดียวเนี่ยพวกทหารเดินตรวจรอบๆเห็นหนังสือวางอยู่เต็มห้องเนลี่ที่อ่านหนังสือเก่งเป็นทุนเดิมก็เคลมทันทีว่าอ๋อหนังสือพวกนี้ของหนูเองค่ะสิ่งที่ตามมาคือพวกทหารเชื่อสนิทใจเลยว่าแม่สาวคนนี้ต้องเป็นผู้ดีมีการศึกษาแน่นอนพี่แกเลยออกหนังสือเดินทางข้ามเขตฉบับพิเศษให้เพื่อให้เธอเดินทางไปเมืองต่างๆได้สะดวกโดยไม่โดนทหารกักตัวเนลี่เลยต้องไปให้สุดทางด้วยการบอกชื่อใหม่ว่าฉันชื่อโรสนามสกุลจุไลค่ะสวมรอยแบบเนียนกริบยิ่งกว่าติดฟิล์มรถยนต์พอได้ใบผ่านทางปุ๊บเนลี่หรือโรสกัมมาลอก็ใส่เกียร์หมามุ่งหน้าสู่คฤหาสน์เศรษฐีเพื่อนพ่อทันที หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเนลลี่กลายร่างเป็นโรสแบบเต็มตัว เข้าไปอยู่ในบ้านมาดามผู้มั่งคั่งในฐานะนักอ่านหนังสือประจำตัว มาดามแกก็ตัวคนเดียวไม่มีลูกเต้า มีแค่หลานชายแวะมาหาบ้างเป็นครั้งคราว พอเริ่มคุยกันมาดามก็ชวนคุยถึงสามีผู้ล่วงลับที่เป็นเพื่อนรักกับพ่อของโรส แล้วก็ถามด้วยความเห็นอกเห็นใจว่า คิดถึงพ่อไหมจ๊ะลูก เนลลี่ที่ตอนนี้สวมวิญญาณนักแสดงเจ้าบทบาท แถมยังหัวไวและเจ้าบทเจ้ากลอนอยู่แล้ว ก็ร่ายยาวแบบเนียนกริบว่า พ่อของหนูจากไปอย่างสงบแล้วค่ะ คือร่างกายจะเจ็บปวด แต่จิตใจของท่านเป็นสุขและสงบเหลือเกิน เจอคำพูดสวยหรูเข้าไปแบบนี้มาดามก็ซึ้งกินใจสิครับ น้ำตาแทบร่วง เห็นอกเห็นใจลูกเพื่อนคนนี้ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งเวลาเนลลี่อ่านหนังสือให้ฟัง โดยน้ำเสียงใสอารมณ์จัดเต็ม มาดามก็ยิ่งอินและเอ็นดูเธอเข้าไปใหญ่ โรสตัวปลอมที่ผ่านการเคี่ยวกรำจากชีวิตข้างถนนมาสารพัดเลยใช้ความรู้รอบด้านชวนมาดามคุยเรื่องโลกภายนอก ที่หญิงมหาเศรษฐีไม่เคยเห็น จนมาดามหลงเชื่อสนิทใจว่านี่แหละคือลูกสาวเพื่อนรักตัวจริงเสียงจริง ตกดึกคืนนั้นโรสกำมะลอของเราก็เดินสำรวจคฤหาสน์ใหม่ให้หนำใจ จังหวะที่กำลังเดินเคลิ้มๆพ่อบ้านก็โผล่มาจ้าเอ๋จนเจ้าตัวสะดุ้งหยงใจหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่ม แต่พ่อบ้านแกก็มาส่งนิ่งๆ ไม่ได้ด่าอะไร แค่เตือนด้วยสายตาเย็นชาว่า คุณหนูครับ ติดกระดุมเสื้อให้มันดีๆหน่อย โรสที่ได้มาเห็นห้องสมุดไซส์ยักษ์ขนาดนี้ก็ฟินสิครับ ชีวิตลูกคนใช้ไม่เคยเจออะไรที่อลังการขนาดนี้ ในขณะที่กำลังเพลินสาวใช้ก็เดินมาเรียก คุณหนูคะ ได้เวลานอนแล้วค่ะ พร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวหล่อนต้องรีบเคลียร์ห้องนี้ให้กริบมิเช่นนั้นจะโดนมาดามสวดชุดใหญ่ พอโรสเดินออกไป สาวใช้คนนั้นก็เก็บหนังสือไป มองหนังสือตาเป็นมันไป ดูทรงแล้วเธอก็คงแอบมีใจรักในการอ่านอยู่ไม่น้อยเหมือนกันครับ สัปดาห์ต่อมามาดามก็พาโรสตัวปลอมไปเช็คอินที่โบสถ์ซึ่งบาทหลวงที่ยืนเทศนาอยู่บนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน หลานชายสุดที่รักของมาดามนั่นเอง พี่แกเทศเก่งขนาดยกเรื่องสงครามมาพูด จนชาวบ้านตกอยู่ในภวังค์นั่งนิ่งเหมือนโดนสะกดจิต พอเสร็จพิธีมาดามก็เดินบ่นกระปอดกระแปดเรื่องสงครามที่ไม่จบไม่สิ้น รายยาวเป็นมหากาพย์หนัง Star Wars แล้วหันมาถามความเห็นโรส แต่โรสแกดันเห็นต่าง เธอสวนกลับแบบนางเอกใจบุญว่า หนูว่าทหารแนวหน้าน่ะ เขาไม่ได้อยากยิงใครหรอกค่ะ พวกเขาก็แค่คนที่หวาดกลัวและต้องอดทน สิ่งที่เราทำได้คือสวดมนต์ส่งใจให้เขาได้กลับบ้านก็พอ ฟังจบมาดามถึงกับเคลิ้มมองว่าโรสนี่มันช่างสติปัญญาเลิศล้ำประเสริฐศรีจริง ๆ ตัดกลับมาที่กิจกรรมยามว่าง มาดามก็นั่งพรมเปียโนโชว์ skill โดยมีโรสนั่งอวยอยู่ข้างๆ มาดามก็ถามว่าแม่ของหนูเล่นเพลงนี้ให้ฟังบ่อยไหมจ๊ะ แน่นอนว่าโรสปลอมๆอย่างเนลลี่ก็ต้องปั้นเรื่องโกหกเป็นฉากๆสิครับจังหวะนั้นหลานชายมาดามแวะมาพอดี มาดามเลยแนะนำให้รู้จักกันเป็นครั้งแรกพ่อหนุ่มบาทหลวงก็อวยไส้แตกบอกว่า คุณป้าชมคุณไม่ขาดปากเลยนะครับ พร้อมยื่นมือจะไป shake hand ตามมารยาทแต่โรสสะดุ้งโหยงรีบชักมือกลับเพราะแผลไฟลวกครั้งนั้นยังเด่นหราเธอเลยรีบคว้าถุงมือมาใส่ทับไว้ทันทีพอถึงเวลาทานอาหารหลานชายมาดามก็ยิงคำถามใส่โรสเรื่องสวิตเซอร์แลนด์บ้านเกิดสุดหรูไหนลองบรรยายความงามของสวิสให้ฟังหน่อยสิครับ แน่นอนว่าเนลลี่ตัวจริงเคยไปสวิสซะที่ไหน แต่ด้วยความที่นางเป็นหนอนหนังสือ skill การมโนเลยสูงปรี๊ดนางเลยบรรยายซะเห็นภาพว่า โอ้ยคุณพี่คะ เปิดหน้าต่างไปเนี่ยภูเขาน้ำแข็งขาวโพลนไปหมด แม่น้ำนี่ก็ไหลเชี่ยวรวดเร็ว และแปรปรวนยิ่งกว่าอารมณ์มนุษย์ป้าซะอีก จนทำประมงไม่ได้เลยค่ะ สาวๆต้องเดินไปซักผ้าไกลๆ ทุกคนเลยโหยหาแต่ความสงบค่ะ พูดจบสองป้าหลานก็นั่งเคลิ้มตามหยาดเหงื่อแรงมโนของเธอไปเรียบร้อย มาดามดูจะเอ็นดูโรสเวอร์ชันนี้แบบออกนอกหน้า ขณะเนลลี่เดินไปชมนกชมไม้กลางฝน มาดามยังเดินตามไปเปียกด้วย พ่อบ้านจะเอาร่มมากางให้มาดามก็สะบัดบ๊อบใส่ ไม่ต้อง ฉันจะเดินเล่นน้ำฝนกันดูโรส โรสก็แซงโชว์ภูมิแนะนำใบไม้ชนิดต่างๆ มาดามถามว่ารู้มาจากไหนจ้ะลูก โรสก็แถสดบอกว่าหนูเคยไปเที่ยวซิซิลีกับคุณพ่อมาค่ะ ก่อนจะโชว์ลูกคอร้องเพลงกลางสายฝนชวนมาดามเต้นรำ มาดามที่ไม่เคยหลุดโลกขนาดนี้มาก่อนก็ชอบใจใหญ่ มีแต่พ่อบ้านนั่นแหละที่ยืนมงเป็นไก่ตาแตกว่าเจ้านายกูเป็นอะไรเนี่ย แต่อยู่ไปอยู่มาโรสก็เริ่มเห็นความผิดปกติของสาวใช้ในบ้าน ด้วย skill ที่เคยผ่านงานกาชาดมา เนลลี่ดูออกทันทีว่า เธอคนนี้ท้องชัวร์เลยเดินไปทัก สาวใช้ถึงกับหน้าถอดสี ขอร้องคุณหนูโรสว่าอย่าบอกใครนะคะ ไม่งั้นหนูตายแน่ โรสผู้ผ่านโลกมาเยอะเลยรับปากว่าจะไม่บอกใคร พร้อมเตือนสติสาวใช้ด้วยประโยคสุดคมว่า ระวังสีหน้าใจดีของคนพวกนี้ไว้ให้ดีเถอะแม่คุณ เพราะถึงเวลาจริงไม่มีใครใจดีกับคนอย่างเราหรอก พึ่งตัวเองให้มากที่สุดดีกว่า คือหนึ่งเนลลี่สังเกตเห็นมาดามจ้องหน้าเธอไม่วางตา จ้องจนเธอเริ่มเสียวสันหลังว่ามาดามกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ แล้วความซวยก็มาเยือนครับ เสียงโวยวายก็ดังลั่นมาจากข้างล่าง เนลลี่แอบย่องไปดู เห็นมาดามกำลังฉะสาวใช้คนนั้นยับจับได้เรื่องท้อง มาดามร่ายยาวด้วยคำพูดสุดเจ็บแสบว่า ฉันอุตส่าห์ไว้ใจ แต่เธอทำความซวยมาให้บ้านฉัน บังอาจพาไอ้พวกไร้หัวนอนปลายเท้ามาสมสู่ในบ้านของฉัน โรสที่ยืนแอบฟังอยู่ถึงกับหน้าสั่นขนลุกซู่ เพราะเพิ่งเห็นร่างทองของมาดามว่าไม่ได้ใจดีอย่างที่คิด ถ้ามาดามรู้ว่าเธอก็เป็นพวกไร้หัวนอนปลายเท้าเหมือนกัน มีหวังโดนตะเพิดไม่เหลือซากแน่ สุดท้ายสาวใช้ก็โดนไล่ออกตามระเบียบ โรสไปดักรอเพื่อยื่นความช่วยเหลือสุดท้าย บอกพิกัดบ้านพักคนไร้ที่พึ่ง ให้พร้อมอวยพรให้โชคดี สาวใช้ตอบกลับมาด้วยประโยคที่ทำเอาโรสสะอึกว่า ฉันหวังว่าเด็กในท้องจะไม่เกิดมาเป็นผู้หญิงนะ เพราะฉันไม่อยากให้ลูกต้องมาเจอเรื่องเฮงซวยแบบที่ฉันเจอ พูดจบสาวใช้ก็เดินจากไป ทิ้งให้เนลลี่ยืนอึ้งอยู่ท่ามกลางความมืด ในฐานะคุณหนูปลอมๆ ที่เริ่มหนาวๆร้อนๆในบ้านหลังนี้ หลายเดือนผ่านไปบ้านมาดามคึกคักอย่างกับมีงานวัด เพราะแกจัดปาร์ตี้จ้าง organize มาลงเพียบ แขกเหรื่อระดับไฮโซตบเท้าเข้างานกันสลอน เนลลี่เห็นคนเยอะแบบนี้ใจก็สั่นสิครับ กลัวโป๊ะแตกเลยกะจะชิ่งไปนอนที่อื่นแล้วค่อยมาหามาดามวันพรุ่งนี้ แต่มาดามดันรั้งไว้ จะรีบไปไหนจ้ะหนูโรส ไปเปลี่ยนชุดเร็วเข้า ฉันเตรียมชุดแบรนด์เนมตัวท็อปไว้ให้แล้ว วันนี้ฉันจะเปิดตัวหนูให้เพื่อนๆรู้จัก พอเนลลี่เห็นชุดเท่านั้นแหละครับ ตาถึงกับลุกวาว พอชุดมันสวยหยาดเยิ้มชนิดที่ว่าชาติหน้าทั้งชาติ ลูกสาวบ้านเช่าอย่างเธอก็คงไม่มีปัญญาซื้อมาใส่ ตัดภาพมาที่ปาร์ตี้ แขกเหรื่อเต็มบ้าน นักร้องก็แผ่เสียงกันไป บาทหลวงหลานชายก็มายืนดูอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ มาดามแกกะจะปิดโชว์ให้ประทับใจ เลยสั่งพ่อบ้านไปหยิบหนังสือมาให้เนลลี่อ่านโชว์แขก เนลลี่มิสั่นพเยาไปทั้งตัว แต่พอได้จับหนังสือเท่านั้นแหละ inner ก็พุ่งพล่าน เธอร่ายมนต์บทกวีซะจนแขกเคลิ้มกันทั้งงาน ในขณะที่กำลังพรรณนาอยู่นั้น แขกไม่ได้รับเชิญที่มาสายที่สุดก็โผล่มา เธอเดินตรงปี่เข้ามาฝ่าฝูงไฮโซเข้าไปประจันหน้ากับเนลลี่ที่กำลังอ่านหนังสือ พอเนลลี่เงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละ ชิบหาย โรสตัวจริงยืนชี้หน้าอยู่ตรงนั้น วินาทีนั้นเนลลี่ที่เห็นศพฟื้นคืนชีพขึ้นมาประจันหน้าก็ถึงกับช็อก cinema จนตาตั้งสลบกลางอากาศไป พอตื่นมาเนลลี่ก็เริ่มหลอน คิดว่าเมื่อกี้ฝันไปหรือเปล่านะ แต่มาดามเดินเข้ามาเฉลยว่า ไม่ใช่ฝันจ้ะหนูโรสยัยผู้หญิงสติไม่ดีคนนั้นมาอ้างว่าเป็นตัวเธอ แล้วหาว่าเธอคือนางพยาบาลขโมยตัวตนมา มาดามแกไม่เชื่อครับ เพราะเธอคนนั้นไม่มีหลักฐานอะไรเลย ไม่มีจดหมาย ไม่มีจี้ห้อยคอ โรสตัวจริงพยายามจะอธิบายว่า หนูแค่หัวใจหยุดเต้นชั่วคราวค่ะแม่ ทหารช่วยหนูไว้ หนูไม่ได้ตาย แต่มาดามสะบัดบ๊อบใส่ หล่อนนะมันพวก 18 มงกุฎจะมาหลอกเอาเงินฉันละสิ ว่าแล้วก็สั่งพ่อบ้านลากตัวออกไป โดยที่เนลลี่ก็แอบดูอยู่ชั้นบน วันรุ่งขึ้นหลานชายบาทหลวงมาแจ้งข่าวว่าเขาสงสารผู้หญิงคนนั้นเลยเอาไปฝากไว้ที่โบสถ์และให้ตังค์ใช้บ้าง แต่แกก็เริ่มสงสัยเนี่ยว่า เอ๊ะทำไมเธอคนนั้นตอบคำถามได้ทุกอย่างเหมือนเป็นโรสจริง ๆ เลยล่ะ เนลลี่ได้ยินแบบนั้นก็อยู่เฉยไม่ได้ รีบตามไปที่โบสถ์เพื่อไปจัดการขั้นเด็ดขาด เธอเห็นโรสนั่งสวดมนต์สภาพผอมซูบดูไม่ได้ พอเจอหน้ากันโรสตัวจริงก็คร่ำครวญว่า ฉันไม่เคยคิดร้ายกับเธอเลยนะเนลลี่ ทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้ เนลี่เลยใช้ลูกไม้นางเอกผู้น่าสงสาร สวนกลับว่า ฉันก็นึกว่าพี่ตายแล้วนี่จ๊ะ ฉันไม่ได้ใช้เงินมาดามเลยนะเนี่ย เก็บไว้ให้พี่ทุกบาททุกสตางค์เลยแหม่พูดมาได้ โรสตัวจริงเลยวีนแตก ฉันไม่ได้อยากได้เงิน ฉันอยากได้ชีวิตฉันคืน เนลี่รีบทำนิ้ว จุจุอย่าเสียงดังสิพี่ เดี๋ยวคนอื่นได้ยิน แล้วพยายามลากไปเคลียร์เงียบๆ โรสเลยตอบกลับประโยคเจ็บจี๊ดว่า ต่อให้เธอปลอมตัวดียังไง เธอก็ไม่มีวันเหมือนพวกฉันหรอก เพราะเรามันคนละชั้นกัน เท่านั้นแหละ เนลี่ร่างมารเข้าร่างทันที เธอเถียงคอเป็นเอ็นว่า มาดามเขารักฉันจ้ะ พี่น่ะเป็นใคร โผล่มาสภาพอย่างกับคนบ้า คิดว่าใครจะเชื่อพี่ ถ้าไม่อยากไปนอนโรงพยาบาลบ้าก็อย่ามาขวางทางฉัน โรสตัวจริงปรี๊ดแตกคว้าจานอาหารปาใส่หน้าเนลี่เต็มๆ จนโบสถ์มองว่ายายโรสตัวจริงนี่มันนิสัยรุนแรงไม่น่าเลี้ยงไว้ ส่วนเนลี่พอกลับมาบ้าน เห็นแผลที่หน้าก็จัดการกรีดซ้ำให้มันดูเหวอะหวะกว่าเดิม สร้างเรื่องสร้างราวว่าโดนทำร้ายปางตาย มาดามเห็นเข้าก็ควันออกหู แจ้งความจับโรสตัวจริง หาว่าเป็นโรคจิตมาทำร้ายลูกรักของแก เนลี่ถลำลึกจนกู่ไม่กลับแล้วครับ เธอใส่สีตีไข่ชุดใหญ่จนเจ้าหน้าที่ถามนิ่งๆว่า จะเซ็นเอกสารส่งเยนั่นเข้าโรงพยาบาลจิตเวชเลยไหม เนลี่เซ็นแกรกแบบไม่ต้องคิดครับ ส่งโรสตัวจริงไปกินยาระงับประสาทเรียบร้อย คืนนั้นมาดามที่เอ็นดูเนลี่สุดหัวใจ ถึงขั้นยกเข็มกลัดมรดกตกทอดให้แบบไม่เสียดาย เนลี่แกล้งหยั่งเชิงถามว่า ถ้าหนูเป็นแค่ลูกสาวใช้ มาดามจะยังรักหนูไหมคะ มาดามหัวเราะและบอกว่าแหม่หนูโรสของฉันช่างจินตนาการจริงๆ พอส่งมาดามเข้านอนเสร็จ เนลี่กลับมานั่งจ้องหน้าต่างด้วยความหลอน ภาพหลอนของโรสตัวจริงคอยตามหลอกหลอนจนแทบอยู่ไม่เป็นสุข วันต่อมาระหว่างที่เธอกำลังนั่งอ่านหนังสือให้มาดามฟัง เสียงจดหมายมาส่งก็ทำให้เธอสะดุ้งสุดตัว เนลี่กลัวว่าจะเป็นข่าวแฉความลับของเธอ เลยออกอุบายหลอกล่อให้แม่บ้านไปทำงานที่อื่น เพื่อที่ตัวเองจะได้แอบไปเปิดอ่านก่อน และมันก็แจ็คพอตครับ จดหมายฉบับนี้ส่งมาจากหลานชายมาดาม พี่แกเขียนบอกป้าว่า ผมกำลังสืบเรื่องนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมเดินทางไปหาหน่วยกาชาดเพื่อหาความจริง ป้าอย่าเพิ่งวางใจใครจนกว่าผมจะกลับมา เนลี่อ่านจบก็เหงื่อตกสิครับ ใครจะยอมให้จดหมายนี้ถึงมือมาดาม เธอก็เลยจัดการสลับเอาฉบับอื่นไปวางไว้แทน ตัดภาพมาที่โรสตัวจริง สถานการณ์บังคับให้เธอต้องกลายเป็นคนบ้าโดยสมบูรณ์ เธอถูกขังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ สิ่งเดียวที่เธอทำได้คือการนั่งเขียนจดหมายร้องเรียนไปทั่วเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ก็นั่นแหละครับ เอกสารยืนยันตัวตนก็ไม่มี ทุกคนเลยตราหน้าว่าเยนี่เป็นโรคจิตเสียสติไปหมดแล้ว ซึ่งสวนทางกับเนลี่ที่สวมรอยนอนเสวยสุขบนกองเงินกองทองในบ้านเศรษฐี แต่อย่างว่าครับ ถึงแม้ร่างกายจะสุขสบายดี แต่ในใจมันทุกข์เหลือเกิน เย็นวันหนึ่ง มาดามดันเป็นลมล้มพับหมดสติไปต่อหน้าต่อตา เนลี่รีบวิ่งไปดูอาการพร้อมตะโกนเรียกพ่อบ้านให้ตามหมอ แต่ด้วยความร้อนใจบวกกับวิชาพยาบาลที่เคยร่ายรำมาสมัยสงคราม เธอเลยจัดการเจาะเลือดมาดามเพื่อปฐมพยาบาลตามสูตรที่เรียนมา พ่อบ้านเปิดประตูมาเจอช็อตนี้เข้าพอดี เตรียมจะอ้าปากห้าม เพราะกลัวคุณหนูโรสทำอะไรมั่วๆ แต่พอเห็นความช่ำชองท่วงท่าการจับเข็มที่มันโปรระดับมืออาชีพพ่อบ้านก็เริ่มเอะใจ เอ๊ะ หรือที่ยายคนบ้าคนนั้นพูดจะเป็นความจริง ว่ายายคนนี้คือนางพยาบาลสวมรอยมา พอมาดามฟื้นพ่อบ้านก็ยึกยักจะเล่าความจริง แต่พอเห็นเนลลี่ยืนจ้องตาเขม็งอยู่ข้างๆ แกเลยเลือกที่จะหุบปากไว้ก่อน หลายสัปดาห์ผ่านไป หลานชายมาดามกลับมาถึงบ้านด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เรียกเนลลี่ไปคุยเป็นการส่วนตัว เนลลี่นี่ตัวสั่นพับๆ ประหม่าไปหมด คิดว่าความลับแตกแน่ตูงานนี้ แต่ผิดคาดครับ หลานชายกลับเล่าว่าเขาไปสืบที่หน่วยกาชาดมาแล้ว หมอที่นั่นบอกลักษณะพยาบาลที่ชื่อเนลลี่มาหมด ทั้งสีผม หุ่น ผิวพรรณ แต่มันดันไปตรงกับโรสเป๊ะๆทำให้หลานชายสับสนจนต้องถามไม้ตายสุดท้ายว่า นางพยาบาลคนนั้นมีแผลเป็นที่มือไหม แต่ตอนที่เนลลี่โดนไฟลวก หมอไม่ได้เห็นไงครับ หมอเลยตอบว่าไม่มี งานนี้หลานชายเลยปักใจเชื่อเต็มร้อยว่าเนลลี่คนตรงหน้านี่แหละคือโรสตัวจริง ส่วนเยโรสในโรงพยาบาลบ้า พี่แกสรุปเอาเองเสร็จสรรพว่า คงเป็นนางพยาบาลเนลลี่ที่ช็อกจนสติเลอะเลือน แล้วคิดว่าตัวเองเป็นโรสไปซะอย่างนั้น ปัดกลับมาที่โรสตัวจริงที่เกือบจะบ้าจริง ๆ แล้ว เพราะโดนทำร้ายและโดนขังจนเหม่อลอย แต่พอตั้งสติได้ นางก็รวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย แหกโรงพยาบาลบ้าออกมาได้สำเร็จ ทางบ้านมาดามเนลลี่ก็กำลังอ่านหนังสือให้มาดามฟัง แต่ความจริงที่ซ่อนไว้มันหนักหนาเกินจะแบกรับ เธอก็เลยอ่านไปสะอื้นไปจนน้ำตาหนองหน้า มาดามเห็นเข้าก็เป็นห่วงถามไถ่ใหญ่โต แต่เนลลี่เอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมพูดอะไร ในคืนเดียวกันนั่นเองท่ามกลางความมืดหน้าบ้านมาดาม มีสายตาคู่หนึ่งกำลังซุ่มมองอยู่ ใช่ครับ โรสตัวจริงนั่นเอง พอเห็นว่าทางสะดวก เธอแอบย่องเบาเข้าบ้าน รอจังหวะที่เนลลี่สั่งให้แม่บ้านไปต้มน้ำร้อนมาให้ โรสที่แค้นจัดเลยจัดให้ชุดใหญ่ ปลอมเป็นแม่บ้านถืออ่างน้ำร้อน เดินตรงเข้าไปหาเนลลี่ที่กำลังจะอาบน้ำกะจะลอบกัดแบบลับหลังให้สาสม แต่ในจังหวะสุดท้ายโรสดันใจไม่แข็งพอครับทำให้เธอชะงักไปครู่หนึ่ง จนเนลลี่หันมาเห็นเข้าแล้วกรีดร้องลั่นบ้าน มาดามรีบวิ่งเข้ามาปลอบเนลลี่ขวัญเอ้ยขวัญมาลูก พร้อมสั่งลูกน้องทุกคนลากตัวยายบ้าคนนี้เข้าคุกให้ได้ ทุกคนออกล่าโรสกันจ้าละวัน ตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดสุดๆครับ เนลลี่ยืนตัวสั่นผวาอยู่ในคฤหาสน์ส่วนโรสตัวจริงต้องหนีตายไปหลบอยู่ในป่ามืดๆ กลัวจะถูกจับได้พอกัน ในขณะที่ทุกคนกำลังออกไล่ล่าโรสตัวจริงกันอยู่ ทางด้านเนลลี่หรือโรสตัวปลอมของเราก็เริ่มอยู่ไม่สุข นางรู้ตัวแล้วว่าความแตกแน่ เลยรีบโกยข้าวของใส่กระเป๋ากะจะชิ่งหนี แต่ดวงคนจะโปะครับ หลานชายมาดามดันมาดักเจอที่หน้าบันไดพอดี เนลี่พยายามจะเดินเลี่ยงทำเป็นไม่เห็น แต่จังหวะนั้นเองพ่อบ้านก็ลากตัวโรสตัวจริงกลับมาในสภาพสะบักสะบอมเจ็บหนักไปทั้งตัว มาดามเห็นเข้าก็สั่งเสียงแข็ง เอาอีกคนบ้านี่ไปส่งคุกเดี๋ยวนี้ จังหวะนั้นเองแม่บ้านก็เดินถือเสื้อคลุมที่เก็บได้จากในป่ามาส่งให้มาดาม พอพลิกดูด้านหลังเสื้อเท่านั้นแหละ สิ่งที่ตามมาคือความบรรลัยของตัวจริง เพราะมันสลักชื่อว่าเนลี่ไว้ตัวเบ้อเร่อเลยครับ จำตอนที่สลับชุดกันคราวนั้นได้ไหมครับ โรสตัวจริงดันซื่อเก็บเสื้อคลุมของเนลี่เอาไว้กับตัวทำให้มาดามกับทุกคนเข้าใจผิดไปกันใหญ่ คิดว่ายัยคนบ้าที่บุกเข้าบ้านมานี่แหละ คือนางพยาบาลที่ชื่อเนลี่ กลายเป็นว่าหลักฐานมันมัดตัวโรสตัวจริงจนดิ้นไม่หลุด เธอถูกลากออกจากบ้านมาดามด้วยความเข้าใจผิด โรสพยายามตะโกนร้องขอความเป็นธรรม เกาะรั้งประตูไว้แน่นจนเล็บแทบหลุด ร้องไห้โฮจนใจจะขาด ภาพนี้เองที่มันไปสะกิดปมในใจเนลี่เข้าอย่างจังครับ เพราะมันเหมือนเห็นตัวเองตอนที่โดนถีบหัวส่งจากบ้านเศรษฐีไม่มีผิด วินาทีนั้นเนลี่ทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วครับ เธอตัดสินใจหยุดเรื่องทั้งหมดที่ตัวเองสร้างขึ้นโดยการตะโกนว่า หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันนี่แหละคือเนลี่ และผู้หญิงที่พวกคุณกำลังลากตัวไปนั่นแหละ คือโรสตัวจริง เนลี่สารภาพความจริงหมดเปลือกทั้งน้ำตา บอกว่าเธอเข้าใจผิดคิดว่าโรสตายไปแล้ว และแผลเป็นที่มือเนี่ยแหละ คือสัญลักษณ์ของการโกหก พอเธอพยายามทำลายหลักฐานด้วยการปาสร้อยคอโรสเข้ากองไฟ แล้วดันโง่ไปหยิบมันขึ้นมาตอนร้อนๆเธอสารภาพว่าเธอเป็นแค่ลูกคนรับใช้ เป็นคนเร่ร่อนนอนข้างถังขยะที่อยากจะมีชีวิตดีๆ เหมือนคนอื่นเขาบ้าง มาดามที่ยืนฟังอยู่ถึงกับตัวแข็งทื่อเหมือนโดนสาป เนลี่กล่าวขอบคุณที่มาดามเมตตาเธอมาตลอด ก่อนจะเดินไปหยิบเสื้อคลุมสลักชื่อตัวเองสะพายกระเป๋า แล้วเดินออกจากคฤหาสน์ไป ทิ้งให้มาดามช็อกแดกตาค้างเพราะรักและเอ็นดูเนลี่ไปหมดหัวใจ เช้าวันรุ่งขึ้นโรสตัวจริงที่ฟื้นจากอาการบาดเจ็บถูกมาดามเรียกไปพบ แต่แทนที่จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น มาดามกลับถามนิ่งๆว่า แผลดีขึ้นหรือยัง นั้นก็เตรียมตัวเดินทางเถอะ โรสถึงกับงงตึบว่านี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย มาดามยื่นเงินให้10,000 ฟรังแล้วบอกว่าไปเริ่มชีวิตใหม่ซะ โรสร้องไห้โฮบอกว่า มาดามจะไล่หนูไปไหน หนูไม่เหลือใครแล้วนะ และสิ่งที่มาดามควรทำคือคืนความเป็นธรรมให้หนูไม่ใช่หรอคะ พ่อบอกเสมอว่ามาดามเป็นคนดีมีเมตตา เจอคำนี้เข้าไปมาดามสวนกลับแบบเจ็บจี๊ดว่า พ่อเธอคงคิดผิดแล้วล่ะ เมื่อก่อนฉันอาจจะใช้สมองนำหัวใจ แต่ตอนนี้ฉันปล่อยให้หัวใจนำทางไปแล้วแหมสรุปคือรักเนลี่ไปแล้ว ต่อให้โรสจะถูกแค่ไหนมาดามก็ไม่รับแล้วครับ สุดท้ายโรสตัวจริงก็ต้องหอบเงิน10,000 ฟรังขึ้นรถม้าลาจากคฤหาสน์ติงตองนี่ไปปารีสเพื่อหาที่ทางใหม่ ตัดมาทางเนลี่ เธอกลับมาเร่ร่อนในเมืองอีกครั้ง และเพื่อความอยู่รอด เธอตัดสินใจเอาเข็มกลัดมรดกที่มาดามยกให้ไปขายกินเพื่อเป็นค่าเดินทาง แต่ในขณะที่กำลังจะออกเดินทางในเช้าวันต่อมา รถม้าสุดหรูของมาดามก็มาจอดกึกอยู่ตรงหน้า มาดามกับพ่อบ้านเรียกเนลี่ขึ้นรถ เนลี่ที่ผิดเต็มประตูไม่กล้าสบตา เอาแต่ขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงความรันทดในอดีตที่ต้องใส่ชุดขาดขาดเย็บแล้วเย็บอีก จนอยากจะถีบตัวเองขึ้นมา แต่เธอก็รู้ดีว่าการโกหกมันเปลี่ยนความจริงไม่ได้ มาดามฟังแล้วก็ใจอ่อนยวบครับ ชวนเนลี่กลับไปอยู่ด้วยกัน แต่เนลี่เป็นนางเอกผู้เสียสละก็เลยตอบไปว่า ไม่ได้ค่ะมาดาม เดี๋ยวสังคมจะรุมด่ามาดามเอาได้นะคะ มาดามเลยสวนกลับแบบสายเปย์ว่า ถ้าที่นี่มันอยู่ยาก เราก็ไปอยู่อิตาลีก็ได้ ที่ที่ไม่มีใครรู้จักเรา พร้อมยื่นเอกสารยกมรดกทั้งหมดให้เนลี่แต่เพียงผู้เดียว มาดามกุมมือเนลี่ไว้แน่น ยืนยันคำเดิม ว่าแกไม่สนเรื่องโกหกหลอกลวงอะไรทั้งนั้น เพราะสำหรับมาดามแล้ว เนลี่คือลูกสาวที่เธอรักไปแล้วจริง ๆ โดยไม่สนว่าหัวนอนปลายเท้าจะเป็นยังไง และรักเนลี่จากตัวตนของเธอจริง ๆ และนี่คือเรื่องราวของ Secret Name เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ